ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card นะ ในหัวข้อ ตกลงเขาชอบเราปะเนี่ย จะมาดูกันนะว่าสรุปแล้วคนที่คุณดิวอยู่ หรือว่าคนที่คุณแอบส่องแอบมองแอบส่งสายตาหวานใส่กันเนี่ย เขาชอบหรือเขาไม่ชอบ หรือเขายังไม่ชัวร์หรือยังไงกันแน่นะ ก็ลองมาอ่านไพ่เช็คดูนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะคะสำหรับการกระทำของเขาเนี่ย มันสื่อสารในรูปแบบไหนในความรู้สึกแบบไหนกันบ้างนะคะ ก็เลือกกองไพ่ทั้งหมดสี่กอง ตุ๊กตาทั้งหมดสี่ตัวนะคะทำใจเย็นๆทำสมาธิก่อนเลือกกองไพ่ทุกครั้ง เพื่อที่จะได้ตรงกับตุ๊กตาที่เขาจะบอกว่าคุณกับคนที่คุณแอบมองแอบคิดอยู่เนี่ย ตกลงเขาชอบเราหรือเปล่านะคะ ก็ ใครที่เลือกได้แล้วก็ลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เราจะใส่ลิงก์เอาไว้ เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่ามันเป็นการดูดวงโดยรวมนะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป ยังไงก็หวังว่าจะได้รับคำ guideline อะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ และขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ กด Like Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ รวมทั้งคอมเมนต์ที่พูดคุยกันมานะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหรือรับการไลฟ์โค้ชเพื่อปลดล็อกปัญหาก็ทักทายกันมาที่ Facebook MinervaTarot ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าแต่ละกองไพ่เขาจะบอกอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อ ตกลงเขาชอบเราปะเนี่ย อย่างแรกเรามาดูกันนะคะว่าการกระทำของคุณที่มีกับเขานั้นมันเป็นในรูปแบบไหน เราจะได้อ่านสถานการณ์กันออกก่อนเนาะ เอ่อสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนี้นะคะ มองดูว่าคุณจะหลงเขามากๆเลยนะ อาจจะเป็นการแบบเจอกันคุยกันปิ๊งกันตั้งแต่แรกพบเลยหรือเปล่าเนี่ย คุณรู้สึกคลั่งไคล้หลงไหลลุ่มหลงในตัวคนคนนี้อย่างห้ามจิตห้ามใจไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็พยายามที่จะไม่แสดงออกให้เขารับรู้มากจนเกินไป ยังรู้สึกไม่แน่ใจไม่กล้าเข้าหาไม่มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปกันได้ไหมนะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ใจมันไปทั้งหมดแล้วนะกับคนคนนี้จริงๆอะรู้สึกไปหมดแล้ว และก็รู้สึกอยากจะบอกอยากจะแสดงออกเต็มที่มากเลยค่ะ แต่ก็หวงตัวเองไว้ก่อน กลัวจะหน้าแตก กลัวจะเสียหน้า ไม่รู้ว่าเขาจะชอบเราจริงหรือไม่จริงกันแน่ มันยังมีความรู้สึกแบบคลุมคลุมเครือเครือในการกระทำของคุณ ซึ่งคุณเองก็จริงๆอะคือชอบเขาแหละ แล้วก็แสดงออกแบบพยายามจะชัดเจน แต่ก็ยังไม่ฟันธงให้เขารู้สึกว่าคุณนั้นชอบหรือไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะ ส่วนการกระทำของเขา ก็เรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลยนะคะ <laughs> อารมณ์แบบก็ยังไม่กล้าที่จะชัดเจนกับความรู้สึก ไม่กล้าที่จะบอกหรือว่าพูดอะไรออกไป อารมณ์เหมือนใจหนึ่งก็ยังรักอิสระยังคงมีความแบบหลั่นล้ากับชีวิตนะคะ แล้วก็อีกใจหนึ่งมันก็มีความรู้สึกว่าคนคนนี้หรือคุณนั่นแหละ ก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูโอเคนะ ดูเป็นเหมือนกับราชินีเหรียญ ดูเป็นคนที่มีความแบบไฮโปรไฟล์ หรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแล้วแบบมีความ เอ่อ มีความเป็นคนที่น่าเคารพ น่า ให้เกียรติอะไรพวกนี้นะคะ ดูแล้วก็เป็นคนแบบที่เขาชอบอะแหละ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยู่กับคุณคุยกับคุณแล้วมันมีความสุข มันมีความอบอุ่นหัวใจ การได้มองคุณได้แอบมองคุณเนี่ย มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตที่รู้สึกอบอุ่นใจ แต่มันก็ยังมีไพ่ The Fool กับไพ่เจ็ดดาบ ซึ่งมันหมายถึงการที่ยังไม่ได้แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกออกมาอย่างชัดเจน และพยายามที่จะหลีกเลี่ยงอะไรบางอย่าง เพราะว่าเขายังไม่พร้อมในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ ยังรู้สึกรักอิสระ ยังไม่พร้อมจะผูกมัดกับใครนะ ส่วนในเรื่องความคิดเขานะ คิดยังไงกับคุณนะ ก็เรียกได้ว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เจอกัน แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ชั่งใจดูแล้วเนี่ย เขายังรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้น และเขารู้สึกว่ามันมีในเรื่องราวที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจกันแน่ๆนะ อาจจะเขาหรือคุณเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะเข้ากันได้ในเรื่องของอุปนิสัยใจคอ หรือในเรื่องของระยะทาง ความแตกต่างทางการงาน หรือว่าสถานที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะ หรือบางทีมันก็อาจจะเป็นเขานี่แหละที่เดินทางบ่อยจนแบบดูแล้วไปเริ่มต้นกับใครมันก็ไม่ได้มีเวลาไม่ได้มีโอกาสในการสานสัมพันธ์ เขาก็เลยตัดสินใจว่า อาจจะไม่เหมาะหรือเปล่า มันควรที่จะตัดใจไหม ควรที่จะออกห่างดีกว่าไหม ตอนนี้เขาต้องการที่จะแบบปลีกตัวหรือว่าแยกตัวออกจากคุณแล้วนะ อารมณ์เหมือนเขาก็มีความสุขที่ได้คุยได้พูด แต่ว่าตอนนี้ใจมันบอกว่าคนคนนี้อาจจะยังไม่อยู่ในสภาวะที่มันเหมาะเจาะในการคบหาหรือว่าพูดคุย หรือว่าสานต่อไปในระยะยาวได้ เขาก็เลยเลือกที่จะตัดใจดีกว่า หรือว่าเลือกที่จะถอยห่างออกมานะคะ อาจจะด้วยระยะทางด้วยความห่างด้วยโอกาสในการได้เจอกันมันมีน้อยมากๆเลยอะ มันก็เลยเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าการตัดใจมันอาจจะเป็นสิ่งที่ชอบสิ่งที่ควรมากกว่าก็ได้นะคะ แต่ถ้าให้สรุปในเรื่องของตกลงเขาชอบคุณไหมเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าคุณน่ะเป็นคนในสเปค แล้วก็เป็นแบบที่เขาชอบ แล้วก็รู้สึกดีด้วย เพียงแค่เขาอะรู้สึกถึงเรื่องราวบางอย่างที่มันไม่ ไม่สอดคล้องไม่เหมาะเจาะในเรื่องของโอกาสในการคบหาดูใจ เขาก็เลยรู้สึกว่าการที่ยอมแพ้ออกมาจากความสัมพันธ์มันน่าจะ สบายใจทั้งคุณและเขามากกว่านะคะ เขาอยากจะเก็บคุณไว้ในความทรงจำแบบที่เหมือนกับเอออย่างน้อยก็มีโอกาสได้ชอบใครสักคนถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่พร้อมในการสานสัมพันธ์กับใครในตอนนี้ก็ตามทีนะมันก็เลยทำให้เขาเลือกที่จะถอยแล้วก็เว้นระยะห่างออกมานะคะสำหรับคนกองนี้นะตกลงเขาชอบเราปะเนี่ยก็บอกได้เลยว่าชอบแต่ไม่พร้อมและไม่กล้าที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะแล้วก็นี่ก็เป็นคำตอบนะเพียงแต่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องราวแบบการดูดวงโดยรวมนะบางสิ่งอาจจะตรงอาจจะทำให้คุณนั้นเข้าใจเขาได้มากขึ้นหรือว่าอาจจะทำให้คุณนั้นรู้ว่าจะต้องเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้จะเลือกเป็นฝ่ายรุกเข้าไปหาเองหรือว่าจะยังไงต่อไปได้นะคะก็ลองเอาไปคิดดูบ้างนะสำหรับการดูดวงครั้งนี้ก็หวังว่ามันจะ guideline อะไรได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะคะก็คอมเมนต์พูดคุยอะไรมาหรือแม้กระทั่งให้หัวข้อแม่หมอมาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองในหัวข้อตกลงเขาชอบเราปะเนี่ยเราจะมาดูกันที่การกระทำก่อนเลยนะคะว่าการกระทำของคุณนั้นมันเป็นในรูปแบบไหนนะคะก็สำหรับคุณนั้นรู้สึกว่าคุณเองก็มีความแบบ เพียบพร้อมนะคะมีความแบบตั้งใจว่าอยากจะมีใครสักคนอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มันสานต่อไปจนถึงอนาคตได้เป็นเรื่องเป็นราวนะคุณพร้อมที่จะอดทนพร้อมที่จะไปต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พร้อมที่จะทำอะไรก็ได้นะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะอยู่สามารถที่จะไปต่อได้และคุณเองก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะอาจจะเป็นเหมือนคนที่ดูแลคนในครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่ช่างดูแลช่าง take care นะคุณรู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะมีอะไรบางอย่างที่มันดึงดูดเข้าหากันมีความรู้สึกว่ามันมันมี ทั้งสิ่งที่แบบเป็นเหมือนกรรมดีแล้วก็กรรมที่ไม่ดีที่ทำให้คุณกับเขาอ่ะได้มาเจอกันได้มาใช้ชีวิตร่วมกันได้มีโอกาสกลับมาสานสัมพันธ์กันในครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของแบบ soulmate เรื่องของคู่กรรมคู่บุญอะไรประมาณนี้แล้วคุณก็รู้สึกว่าการที่ได้กลับมาอยู่กับเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นพรหมลิขิตเป็นสิ่งที่เคยแบบเคยใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยแบบเหมือนกับว่าเออมีความพร้อมที่จะดูแลเขาแล้วคุณอาจจะมีแบบเหมือนอาจจะมีพลังงานของการเป็นแม่หรือว่าเป็น คนที่เหมือนกับว่าให้กำเนิดบุตรอะไรพวกนี้นะคุณอาจจะเคยเคยใช้ชีวิตร่วมกันในในรูปแบบครอบครัวแล้วก็มีลูกกันด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าก็ขึ้นไพ่ชีวิตได้ด้วยนะแล้วก็คุณก็มีความรู้สึกแบบอยากจะดูแลอยากจะประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อในระยะยาวได้ ส่วนในการกระทำของเขานะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงเวลาเนี้ยค่ะ เขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบมีการแบบ เออ มีอะไรอะ มีเสน่ห์เหรอ มีเสน่ห์ มีตัวเลือกเข้าหา ไปไหนก็มีแต่คนเข้ามาคุย มีความแบบไปออกงานสังคมสังคมกันตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยจ้า ไปไหนก็มีแต่คนคุย มีแต่คนรู้จัก ทำตัว friendly กับคนอื่นไปทั่วเลย มีตัวเลือกเยอะมาก แล้วก็ในใจลึกๆอะค่ะ เขาเองก็ยังมีบางอย่างที่เอ่อรู้สึกเหมือนยังต้องทำใจในช่วงนี้อยู่นะ มันขึ้นไพ่ The Star ประมาณว่า เขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนพยายามที่จะเยียวยารักษาจิตใจของตัวเขาเอง รู้สึกอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ทำอะไรให้มันใหม่ๆขึ้นมาด้วยการแบบ ไอ้การที่เขาไป friendly นี่แหละ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ เหมือนเขาคิดว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วอะ มันจะทำให้สิ่งที่เขาทุกข์ใจ เขาไม่สบายใจมันดีขึ้นได้นะ ด้วยการไปหาคนคุย ไปหาสังคมใหม่ ไปทำอะไรให้คุณรู้สึก เอ่อ หึงหวง หรือว่ารู้สึกนอย รู้สึกน้อยใจ พยายามทำตัวเองให้ดูเหมือนคนที่แบบมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาอยู่ตลอดเวลา จะได้ทำให้คุณหึงอะไรประมาณนี้นะ ส่วนถามว่าความคิดของเขานั้นคิดกับคุณยังไงนะ มันก็มีความรู้สึกแบบ จะเรียกว่าอารมณ์มันมีบางอย่างที่แบบรอคอย มีการรอการกลับมา มีการมองหาชะเง้อคอรอเลยนะคะ แต่ในใจลึกๆมันก็มีความรู้สึกกังวลใจนะ อารมณ์แบบมันมีทั้งด้านขาวด้านดำ มันมีความรู้สึกอยู่ลึกๆในใจอะว่า รอคอยคนคนนี้อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่อีกใจหนึ่งมันก็ดีใจที่ตัวเองได้เป็นอิสระ ได้มีความแบบโสดเหมือนอยากจะทำอะไรก็ได้ อยากจะไปไหนก็ได้ จะคุยกับใครก็ได้เงี้ย มันเลยเป็นเหมือนขั้วขาวกับขั้วดำนะคะ ทั้งสองอย่างเนี้ยมันอยู่ในใจของเขา แล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะไปในรูปแบบไหนดี ไม่รู้ว่าควรที่จะทำตัวยังไงดี เพื่อที่จะจัดการความรู้สึกที่มันต่างกันสองขั้วนี้นะ ใจหนึ่งก็รอ ใจหนึ่งก็รัก ใจหนึ่งก็อยากจะมีอิสระ อยากจะมีความสุขแบบของตัวเอง ใครบางคนในที่นี้อาจจะมีลูกมีบุตรด้วยกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่แบบจะต้องดูแลครอบครัวประคับประคองกันในฐานะสามีภรรยาเพื่อที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับลูกเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบในความคิดของเขานะ แล้วส่วนหนึ่งก็คือเขาเองก็ยังรักยังชอบคุณอยู่ แต่มันก็มีบางอย่างที่เขารู้สึกว่า มันน่าจะให้อิสระกับตัวเอง น่าจะทำให้ตัวเองมีความสุขให้เติมเต็มตัวเองได้บ้างด้วยนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่า เอ่อ หน้าที่ภาระทางครอบครัวก็เป็นสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ คุณเขาก็รู้สึกชอบ รู้สึกแคร์อยู่ แต่อีกใจหนึ่งมันก็รักอิสระ แล้วก็อยากจะไป อยากจะไป จะไปใช้ชีวิตของตัวเองจังเลย เหมือนมัน มันยังเลือกไม่ถูกอะ แล้วเขาก็ยังสับสน ยังรู้สึกเหมือนแบบ ไม่รู้จะทำยังไงให้มันไปกันได้ทั้งสองด้านดีอะ แล้วเขาเองก็คงจะเกรงใจคุณด้วยแหละว่าดูแล้วเหมือนกับเขาก็ไม่ใช่คนที่ทำตัวดีกับคุณมากมาย หรือว่าไม่ใช่คนที่แบบ ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันไปได้ราบรื่นนักอะ แต่ใจหนึ่งมันก็รู้สึกว่าอิสระเป็นสิ่งที่เขาโหยหานะคะ เพราะงั้นถ้าจะถามในหัวข้อว่าแบบตกลงเขาชอบเราปะเนี่ย ก็บอกได้เลยว่ายังชอบยังรักอยู่ แต่ก็ยังรักอิสระอยู่ด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นถ้าจะอยู่ด้วยกันก็คือเหมือนกับรับผิดชอบตามหน้าที่ของครอบครัวของสามีภรรยา หรือแฟนอะไรประมาณนี้ไปนะคะ แต่ใจหนึ่งก็คือยังไม่ปลดบ่วงพันธะเรื่องความเป็นอิสระเสรีอะไรพวกนี้ออกจากตัวเองนะ แล้วก็ยังไงก็ตามมันก็เป็นการดูดวงโดยรวม หวังว่าจะไม่อินมากไปนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่ไพ่ของคุณทั้งหมดก็ได้ และก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ กด Like กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง รวมทั้งคอมเมนต์ที่พูดคุยกันมานะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามในหัวข้อ ตกลงเขาชอบเราปะเนี่ย อย่างแรกเราจะมาดูเรื่องของการกระทำของคุณที่มีกับเขาก่อนนะ ว่ามันเป็นยังไง สำหรับตัวคุณนั้นคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความอดทนนะ แบกรับภาระหลายๆอย่างในความรู้สึกในความสัมพันธ์ คุณอดทนอยู่กับมันนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณชอบเขา คุณรักเขา คุณมีสิ่งที่ดีให้กับเขา คุณมีความรู้สึกดีๆให้กัน คุณมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ทอแสงแบบอบอุ่นมาให้กับคุณ ทำให้คุณนั้นรู้สึกมีความสุข มีความ เอ่อ เต็มอิ่มกับชีวิตนะ เพราะงั้นคุณแสดงออกชัดเจนมากเลยว่าคุณรู้สึกดีกับเขา และคุณก็พยายามที่จะผสานในเรื่องของปัญหาต่างๆ หรือว่าอดทนกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปในรูปแบบต่างๆนะคะ คุณเป็นฝ่ายที่ทนมากเลยในการกระทำของคุณเองนะ ส่วนฝั่งเขานะคะ การกระทำของเขาเนี่ย เขายังรักอิสระ ยังมีความสุขกับชีวิต ยังทำตัวเป็นคนโสด ยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แล้วเขาก็ทำเหมือนกับว่าคุณกับเขานั้นเป็นเพื่อนกัน เป็นคนที่ เอ่อ มีจิตใจที่ดีต่อกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ชัดเจนในคนบางคนนะ หรืออาจจะจบกันไปแล้วสำหรับบางคู่ก็ได้ แล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนกันไป และเขาเองก็ยังคง เหมือนกับมาพูดมาคุย มาหยอดคำหวาน มาให้ความหวังกันอยู่เป็นครั้งคราวนะ แต่ถึงอย่างนั้นใจเขาลึกๆอะ เขายังคงรักอิสระและยังไม่พร้อมจะมีใครนะคะ เขามองคุณเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่คุยกันได้ อยู่ด้วยกันได้ เป็นมิตรกับเขา และทำดีกับเขา เขาก็รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เพียงแต่เขาอะยังใจแข็งยังรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมจะสานสัมพันธ์กับคุณ เขาต้องการอิสระนะคะ ต้องการความแบบเป็นตัวของตัวเอง ต้องการมีชีวิตของตัวเอง แล้วถ้าจะให้ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะ ก็เรียกได้ว่าเขาหลีกเลี่ยงการมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ เขายังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สำหรับเขา เขายังหวงความโสด ยังรู้สึกสบายใจกับการเป็นตัวของตัวเองและเป็นโสดและสามารถจะไปคุยกับใครก็ได้ประมาณนี้นะ แต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะ มีความรู้สึกดี มีเหมือน passion ที่ดีต่อกันและกัน และเขาเองก็ยังรู้สึกว่าคุณมาเติมความสุขให้กับใจของเขาได้อะ เพียงแต่ จะเรียกได้ว่าเก็บคุณไว้เป็นตัวเลือกหรือว่าเก็บไว้เป็นที่พักใจก็ได้นะ มันเหมือนกับเขาอะไม่ได้คิดจะให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรือไม่ได้คิดที่จะมีคุณแค่คนเดียวหรอก แต่ว่าเขาอะรู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่ดีกับเขามากๆเลย และยอมเขาทุกอย่าง และไม่ว่าเขาจะขออะไรก็ได้แน่ๆ เพราะว่าคุณชอบเขา เพราะงั้นเขาก็เลยเหมือนกับเป็นคนที่กุมเกมนี้เอาไว้ในมืออะ เขาทำอะไรก็ได้ เพราะงั้นเขาก็เลยไม่เลือกที่จะชัดเจนกับคุณ
และไพ่ Oracle นะคะเขาก็แนะนำว่าเนี่ย ให้ปล่อยตัวเองออกมานะคะ ปล่อยตัวเองออกมาจากสิ่งที่พันธนาการคุณไว้ คุณเหมือนม้ายูนิคอร์นนะที่มันโดนล้อมกรอบเอาไว้ ทั้งที่รั้วมันก็เตี้ยมากเลยอ่ะ จะกระโดดออกมาก็ได้ขาก็ยาวกว่าแท้ๆ แต่ไม่ยอมไปไหนอ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับฉัน อย่างน้อยฉันก็มีที่ให้อยู่ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ คุณมีอิสระมากกว่าที่คุณคิดนะ คุณสามารถที่จะออกมาจากตรงนั้น แล้วโลกทั้งใบอะมันจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณได้เช่นเดียวกัน เพราะงั้นยังไงก็ตามนะคะ คนที่เลือกกองเนี้ย ขอให้กลับไปชั่งใจของคุณดูให้ดีว่าสิ่งที่คุณพยายามอดทน ฝืนใจทุกอย่าง มันคุ้มค่าไหมสำหรับคนคนนี้นะคะ ยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ได้พบความสุขที่แท้จริงในเรื่องของความรักที่อยู่ใน คนที่เขาเห็นคุณค่าแล้วรักเราจริงๆในอนาคตนะ ก็ยังไงก็ตามมันอาจจะไม่ใช่ไพ่ของคุณทั้งหมดนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไกด์ไลน์อะไรบางอย่างที่มันอาจจะคลิกกับตัวของคุณเอง แล้วก็ทำให้คุณนั้นได้มีความสุขในชีวิตจริงๆสักทีนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ คอมเมนต์พูดคุย อะไรก็ตามที่เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกสุขใจทุกครั้งที่ได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกับแฟนช่องทั้งหลายนะคะ ก็พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ
สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่ในหัวข้อตกลงเขาชอบเราปะเนี่ย เราจะมาดูการกระทำของคุณ
ที่มีกับเขาก่อนเป็นอย่างแรกนะ เราจะได้รู้ว่าเรื่องราวของคุณกับเขานั้นเป็นยังไง ในการกระทำของคุณนะคะ คุณค่อนข้างจะมีความแบบเป็นอิสระ รักอิสระเสรี มีความแบบเป็นตัวของตัวเองสูงมาก แล้วก็เออไม่ค่อยจะเอนเอียงไปกับใครง่ายๆนะ แต่คุณเองก็มีความแบบ เอออาจจะ อะไรอะเปลี่ยนแปลงในตัวเองบ่อยนะคะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวชอบ เดี๋ยวไม่ชอบ เดี๋ยวมาคุย เดี๋ยวไม่มาคุย เหมือนคุณยังคิดเยอะกับอนาคตของตัวคุณเองอะ คุณก็เลยยังไม่พร้อมกับความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใคร ตอนนี้อยากจะเอาตัวเองก่อน อยากจะวางแผนอนาคต อยากจะทำงาน อยากจะทำอะไรให้ชีวิตนั้นมันมีความมั่นคงก่อนนะคะ ช่วงนี้เหมือนคุณยังไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยอินเท่าไหร่กับการมีคู่หรือว่าการมีเขากับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เหมือนคุณยังหาสมดุลในใจของคุณไม่ได้ว่า เออ ตกลงฉันจะพร้อมมีใครหรือยัง หรือฉันยังรักอิสระอยู่ หรือว่าฉันจะต้องทำงานก่อนดีเนี่ย จะเอายังไงก่อนดีนะคะ มีอารมณ์แบบ เออ ยังครึ่งๆกลางๆ ยังตัดสินใจอะไรไม่ถูก ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมกับการมีความรักที่ชัดเจน ส่วนในด้านการกระทำของเขานะคะ ก็เรียกได้ว่าเขาก็เข้ามาคุยอะแหละ เข้ามาจีบ เข้ามาหา เข้ามาคุย แต่มันก็มีความรู้สึกแหมมันทุกข์ใจจังเลยนะ ไอ้ความสัมพันธ์เนี้ย เขาอดทนมากเลยนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เอ่อ อะไรที่เขาทำไปอะ บางทีมันก็ดูแล้วมันไม่มีอนาคตจังเลยอะ มันเหมือนถ้วยที่แบบล้มลงไป แล้วถึงแม้ว่าคุณจะยังอยู่กับเขา แต่มันก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบเติมเต็มหรือว่าชัดเจน เขารู้สึกเหมือนเขาเป็นฝ่ายให้แค่เพียงคนเดียว หรือสุดท้ายแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะได้รับอะไรตอบกลับมาหรือเปล่า ที่อดทนรอคอยอยู่อย่างนี้ มันมีแต่ความเจ็บปวด มันมีแต่ความทรมานใจ คุณไปทำอะไรกับเขาไว้เนี่ย <laughs> มันมีความรู้สึกเหมือนเขาอดทนแล้วเขาก็เหนื่อยกับมันนะ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เต็มใจที่จะให้โดยที่แบบไม่ได้หวังว่าสุดท้ายแล้วการรอคอยของเขานั้นมันจะมีอะไรตอบกลับมาหรือเปล่านะคะ ส่วนถามว่าเขาคิดกับคุณยังไงนะคะ ตกลงชอบปะเนี่ย ก็เรียกได้ว่านะ เขาก็ชัดเจนในการกระทำนะ กับความสัมพันธ์ มันเหมือนเขาอดทนมากๆเลยอะ แล้วก็ เออ มันเหมือนกับว่าบางทีมันก็มีอารมณ์แบบหึงหวง อารมณ์แบบนอยๆ อารมณ์แบบอยากจะตัดความสัมพันธ์ทิ้ง อยากจะทำให้เธอรู้ว่าฉันก็มีตัวตนนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกแบบว่า เฮ้ย ไปหาคนอื่นดีกว่าไหม งานนี้มันเหนื่อยว่ะ มันยากจังเลยคนเนี้ย จะเอายังไงกันแน่เนี่ย จะชัดเจนกับฉันเมื่อไหร่เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่ก็บอกอะค่ะว่าแบบ เออ ความพยายามนะ บางทีมันเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของความรัก ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ถึงแม้เขาจะพยายามในด้านนี้มากแค่ไหน แต่ถ้าหากคุณไม่ตอบกลับมา หรือว่าไม่แสดงออกอะไรเลยเนี่ย เขาก็อาจจะไปในอนาคตได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็อดทนอยู่เยอะมาก แล้วเขาก็รู้สึกว่าฉันจะทนไปทำไม อะไรอย่างนี้ก็มีคำถามอยู่บ้างนะ เพราะงั้นถ้าหากคุณรู้สึกชอบเขาคนนี้ก็ขอให้มีความพยายามในเรื่องของความรักเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ ให้เขาเห็นว่าคุณเองก็ยังรู้สึกดี ยังรู้สึกชอบ ยังอยากที่จะมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ เขาจะได้มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรตอบกลับมาเป็นน้ำจิตน้ำใจให้เขาบ้างไม่มากก็น้อย นี่ก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะ ก็หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป ยังไงซะคนคนนี้เขาก็รู้สึกดีกับคุณแน่ๆนะคะ เพียงแต่เขาก็รอคอยว่าเมื่อไหร่นั้นความรู้สึกดีๆของคุณจะให้ตอบกลับมากับเขาบ้างนะคะ ก็สำหรับใครที่กด Like Subscribe กดกระดิ่ง หรือว่าพูดคุยคอมเมนต์กันมาก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอมากเลยทีเดียว แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ